สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Drunk Story ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Attach Proxy ด้วยตัว Proxy จากตัวกล้องนะครับ แบบทีเดียวแบบครบทุกไฟล์เลยนะครับ ปกติการ Attach Proxy เนี่ย มันจะสามารถทำได้ทีละไฟล์ใช่ไหมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเราจะทำการ Attach อ่าเรียกว่าอะไรนะ Attach Proxy ตัวนี้นะครับ เนี่ยหกไฟล์นี้นะ วิธีการปกติที่เราจะทำเนี่ยก็คือ เราจะต้องมานั่งคลิกทีละอันเลยใช่ไหมนี่นะครับ เนี่ยโอ้โห คลิกทีละอันนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้ครับ ถ้าเกิดมีแบบ หก คลิป สิบ คลิป มันยังพอติ๊กได้ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายมาเป็น vlog ที่มีแบบ สามสิบ คลิป สี่สิบ คลิป อย่างเงี้ย ที่ต้องมีการแบบตัดฟุตเยอะๆ อย่างเงี้ย โอ้โห เราจะมาแบบ attach proxy ทีละอันทีละอันอย่างนี้เสียเวลาตายเลยนะครับ มันก็มีวิธีอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีวิธีการที่เราจะ attach proxy แบบทีเดียวครบทุกคลิปเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าถ่าย proxy จากตัวกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับใครที่ต้องการตั้งค่าถ่าย proxy ในกล้องนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่เมนูนะครับ ไปที่ตัวนี้ครับ ตั้งค่า proxy จากนั้นให้เราเปิดตัว proxy ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเลือกไฟล์ proxy ได้ครับ ว่าจะเป็นแบบ เอช เอส หรือว่าเป็น เอส เอช ดี ธรรมดานะครับ ซึ่งผมจะตั้งไว้ที่แบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว พี เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับ ก็คือเวลาเราถ่ายไฟล์วิดีโอไปแล้วนะครับ เราก็จะมีไฟล์ proxy ติดตัวเครื่องไปด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่คอมนะครับ ว่าจะมีการ attach proxy ยังไงบ้างนะครับไปส่วนไฟล์ proxy อยู่ในไหนนะครับ ก็มาที่ตัวไดรฟ์ของตัวกล้องเนาะ ไปที่ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ จากนั้นคลิปปกติเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ครับ นี่ อันนี้คือคลิปปกติเนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาประมาณ หก คลิปแล้วกันนะ ลากใส่เข้ามานะครับ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวไฟล์ proxy จะอยู่ในไฟล์นี้ครับ sub อ่า แล้วก็ไปลากมานะครับ ใส่ตัวไฟล์ proxy ตัวนี้ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอแยกก่อนนะ ทีนี้เราจะทำการเอาไฟล์นี้ครับ ไปใส่ใน Premiere Pro นะ ปึ๊บ โอเค สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเราจะทำการ anti อ่า เรียกว่าอะไรนะ attach proxy ตัวนี้นะครับ เนี่ยหกไฟล์นี้นะ วิธีการปกติที่เราจะทำเนี่ยก็คือ เราจะต้องมานั่งคลิกทีละอันเลยใช่ไหมนี่นะครับ เนี่ย โอ้โห คลิกทีละอันนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้ครับ ถ้าเกิดมีแบบ หก คลิป สิบ คลิป มันยังพอติ๊กได้ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายมาเป็น vlog ที่มีแบบ สามสิบ คลิป สี่สิบ คลิป อย่างเงี้ย ที่ต้องมีการแบบตัดฟุตเยอะๆ อย่างเงี้ย โอ้โห เราจะมาแบบ attach proxy ทีละอันทีละอันอย่างนี้เสียเวลาตายเลยนะครับ มันก็มีวิธีอยู่นะครับ ด้วยการที่ให้ทุกคนนะครับไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตัวนี้มานะครับ Bulk Rename ตัวนี้สามารถหาได้ใน Google เลยครับ มันเป็นโปรแกรมไฟล์ที่หน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า จากนั้นให้ทุกคนไปที่ตัวไฟล์ที่ทุกคน วางเอาไว้ครับ อย่างของผมวางไว้ในเดสก์ท็อปใช่ไหมนี่ อันนี้คือไฟล์ proxy ที่ผมทำมาใช่ไหมครับ ก็มี หก ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อมันครับ เพื่อให้ตัว Premiere Pro เนี่ยสามารถอ่านได้ทีเดียวทุกไฟล์เลยนะครับ ด้วยการที่เราจะลบไอตัว เอส ศูนย์ สาม ข้างหลังออกนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราลากคุมก่อนครับ จากนั้นให้เราทำการ remove มันออกนะครับ นี่ remove สาม ตัวหลังออกให้เป็นไฟล์แบบนี้ จากนั้นนะครับมาที่ตัว add ตัวนี้นะครับ เราจะทำการเพิ่ม underscore เดี๋ยวนะเราจะต้องอันตรงนี้มั้งอ่ะเราจะทำการเพิ่มโดยการพิมพ์ underscore proxy ให้มันเป็นไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับ จากแบบนี้นะ ให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วกด rename โอเคครับผม ปิดโปรแกรมได้เลย ตัวไฟล์ proxy ของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น underscore proxy ทุกอันแล้วนะ กลับไปที่ Premiere Pro ครับ คลิกขวา proxy Attach Proxy ครับ ให้เรากด Attach นะครับ ไปที่ตัวอันไหนก็ได้ครับ กดไปได้เลย ดับเบิลคลิกไปเลย ฟึบ นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะทำการอ่านไฟล์ proxy ของเราทุกอันเลยนะครับ หมายความว่าใน หก คลิปนี้คือจะเป็นไฟล์ proxy ทั้งหมดเลยนะครับ แบบคลิกทีเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ มาดูกันว่าเป็น proxy จริงไหมปึ๊บ นี่ครับ เป็น proxy จริงๆนะ วิธีการเช็คว่าไฟล์เป็น proxy หรือเปล่านะครับ ให้เราคลิกขวาตรงตรงนี้นะครับ metadata เนี่ย แล้วก็หาคำว่า proxy อ่ะ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊กขึ้นมา แล้วกดโอเค มันจะมีตัว proxy ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอันเนี่ยขึ้น attach หมดแล้วนะ เพียงเท่านี้คลิปวิดีโอของเราก็จะเป็นไฟล์ proxy ทุกคลิปวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็สามารถทำได้แบบทีเดียวเลยด้วย ถือว่าเป็นการประหยัดเวลาที่แบบเป็นทริคที่สุดยอดมากๆที่มีเพื่อนๆไปเจอมานะครับ แล้วก็เอามาแชร์ให้ผมฟัง ผมก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าเออมันมีวิธีนี้ด้วยนะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดอ่า attach มันทีละคลิปทีละคลิปอย่างเงี้ย โอ้โหเหนื่อยตายนะครับ เมื่อก่อนผมทำแบบนั้น ซึ่งแบบหลังๆ คือเราก็ไปใช้ Media Encoder ในการทำ proxy ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราก็ไม่ต้องใช้ media แล้วครับ แล้วก็ proxy ในตัวกล้องเลย แล้วก็นำมาใช้ด้วยการทำวิธีแบบนี้เลยนะครับ มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่จะมีมาให้เรื่อยๆนะครับ รายการพึ่งลงพึ่งรู้ก็จะเป็นสาระประมาณนี้แหละครับ ที่จะนำมาฝากกันในเกือบๆทุกๆสัปดาห์เลยแหละ ยังไงเจอกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม